ตอนนี้มาดังมาหมอมเื่องมือเฮียนพทธุมถาโคงานยู้เบอจย์มุ่นนะจ๊ะนี่คือเรียนปทุมบันาโคงคทางครูอาจารย์ทางเรียนเพิ่นบ่ท่นไดน เพิ่นโบทันพร้อมเนาะข้าซาหล่ขาเพิร <N> ์พ <N> ักพรนเมาะครับเืียงบริจาคเนาะไม่ออกพอออกกนั่งขามาเด้อเว่อนจันวังใดกินอาหารเจเจ้าโม่ยรวบาโนม่ไม่ไหวแต่ระบาบางคนกรักม่านเ ได้กัญญาเดอ้อแกงมือได้แห่งกี่สมหวังครูบาอาจารย์นี่เด้อไปห่วงนะเนาะหลังาจากที่ว่าอันนี้เวลาพธิธีของเฮาเพิ่นกับบุได้พิมพไว้เนาะแต่ว่าเราเอาดีเลยเนาะท้ายหูวต้งบอกพิธีแล้วเนาะเพอพิธีจะดึกไว้เออท้ายหัวรวมกันแล้วอะไรแบบนั้นคอยหยับใหญ่ใส่สวยไปทอภิษฐานอาหารเนาะเออทอภิษฐานเออ อยู่หื่น่นเรี่ยวใบเด้อแหว่ซ้ตัวเด้อไม่ไ่เด้อถ้วยซองเตรี่ยวใบโรดเตรียมท่อไหบโรดเนาะอเดน้องหน่อยนะเทียเท่ากับเทวาพ้นออกมาแล้วเนาะกีมอกกันไดงเลกันโอลูกันกอนเนาะไฮนิปิบกโนบเอดดี